จั๊กจั่นเคลื่อนไหวหลังลุยฟ้องโพสต์เดียวแต่ปังฉุดไม่อยู่ ซึ่งเมื่อวานนี้ 24 มีนา 2564 ทางด้านจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เควัฒนาพร้อมทนายนิดาเดินทางแจ้งความปล่อยข่าวโลกสองใบลวงโลกหลังอดีตผู้จัดการอาบีออกหมายยอมรับผิดด้วยการสร้างหลักฐานเท็จหลอกคนในวงการบันเทิงเพียงว่าเป็นห่วงนางเอกสาวมากเกินไปกับกรณี นก อุษณีย์ สนิทน้อยลงไม่คิดว่าเป็นคนร่วมกระบวนการแต่คนที่เสียหายคือเค การที่ออกมายืนยันว่าตาลมีตัวตนนั้นคือคนลวงโลกถือเป็นการหมิ่นประมาทด้านการโฆษณามีการเรียกร้องค่าเสียหายด้วยประเมินค่าไม่ได้ แต่ไม่น่าต่ำกว่า 10 ล้าน คือความรวมทั้งหมด ส่วนกรณีอดีตผู้จัดการคงต้องเห็นค่าเสียหายมากน้อย คาดว่าคนเดียวเรียกว่าเสียประมาณไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ล่าสุดจั๊กจั่นได้โพสต์ภาพสุดเฟรม ว่าที่สามีเค และทนายนิดาพร้อมข้อความมาลงถึงหน่อยแต่ก็มาขอบคุณที่นิดานะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และส่ง